เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมกับบรรยากาศของการให้ที่แสนอบอุ่นแบบนี้นะคะ เรียกว่าพี่เล็กของเราเนี่ยนะคะ เป็นผู้ให้ที่ช่วยต่อชีวิตได้อีกหลายชีวิตเลยล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็มาถึงคิวของความรักความผูกพันของดาราดังกับสัตว์เลี้ยงกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคิวของคุณโบธนากรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาขอพักการจัดรายการมาแอบเมาส์น้องหมาตัวโปรดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยจะสนุกสนานกันแค่ไหนค่ะ
วันนี้ Pet Lover by เจอไฮขอมาบุกบ้านของคุณโบธนากรค่ะเพราะพี่โบเขาบอกมาว่า คันปากอยากเมาเรื่องของน้องหมาซะเหลือเกิน
สวัสดีครับสาและก็คุณผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยโบก็พามาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทักทายชาว Pet Lover by เจอไฮด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยมากันไกลมากนะฮะเรามากันที่รังสิตคลอง2นะครับนครนายกนะครับ ก็อยากจะให้มาดูสัตว์เลี้ยงแสนรักของผมนะครับ ที่แรกก็ไม่รู้ว่าทีมงานจะ มาหรือเปล่า เพราะว่ามันไกลเหลือเกินนะครับ แต่ก็มาถึงกันจนได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเห็นหมาผมจริงๆเนี่ยจะประทับใจหรือว่าจะเกลียดมันนะ <laughs> เพราะมันซนเหลือเกินนะครับ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาดีกว่ามาถึงบ้านโบแล้วเดี๋ยวเชิญข้างในเลยดีกว่านะครับไปครับ เห็นไหมครับหมาผมยืนฟังอยู่ครับ นี่ครับ ครับผมก็ช่วงนี้ติดตามผลงานของโบได้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็เป็นดีเจที่คลื่น Hot 915ซาโดนทีนะครับ เห็นไหมครับว่าเพื่อนผมไม่ค่อยร่วมงานกับผมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Five Live นะครับ ติดตามได้เป็นรายการเพลงวัยรุ่นของแกรมมี่นะครับ ใครที่ชอบดูอัปเดตมิวสิกวิดีโออะไรพวกนี้เนี่ยก็ติดตามดูได้ครับรายการ Five Live แล้วก็จะมีละครเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครนะเป็นคนเพี้ยนครับเพี้ยนทั้งเรื่องครับลองดูแล้วกันครับขอให้ติดตามครับ กิจกรรมยามว่างของผมนะครับ จริงๆก็ถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ยก็จะนอนอยู่ห้องครับไม่ได้ทำอะไรเป็นคนชอบขี้เกียจนอนดูทีวีนอนดูหนังอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาจริงๆนะครับก็จะกลับมาที่บ้านเนี่ยครับผมก็ไปอยู่ข้างนอกครับแล้วก็พยายามจะกลับมาให้ได้เรื่อยๆช่วงนี้กลับมาบ่อยเพราะมีหลานนะครับ
แหมเวลาว่างของพี่โบเนี่ย เรียกได้ว่ามีแต่นอนนอนนอนแล้วก็นอนนะคะ ถ้าเอาแต่นอนแบบนี้ไม่คุยเรื่องพี่โบละเรามาสนใจเรื่องน้องหมากันดีกว่า ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ยพี่โบ
เริ่มจาก พี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้ชื่อสตังนะครับ ก็เราพยายามจะตั้งชื่อเป็นมงคลกับบ้านนะครับ เพราะว่าตัวพ่อของมันเนี่ยชื่อทองก็อยู่กับผมมาตั้งแต่สมัย ผมม.2 อายุ 15 นะฮะ 14 15 คือเป็นหมาใหญ่พันธุ์แรกของบ้านผมเลย เพราะก่อนหน้านี้จะเลี้ยงพันธุ์ชิสุ English Cocker นะฮะซึ่งมันก็ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็ได้เจ้าตัวพ่อมันมาเนี่ยก็น่ารักมากทุกคนรักมากคือ รู้สึกว่ามันเป็นหมาที่ฉลาดมากครับ แล้วก็ทุกคนก็รักจนผ่านไปประมาณสัก 5-6 ปี ก็จับไปผสมครับ ผมก็ผสมเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ลูกประตูหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มีอยู่ตั้งหลายตัวนะครับดันเลือกตัวนี้มานะครับขอให้เราไปเลือกครับแต่ก็โอเคครับได้เจ้าสตังมานิสัยของสตังเหรอครับสตังนี่จะเป็นสุนัขที่ขี้กลัวมากครับคือบ้านผมเนี่ยมีเชื้อสายจีนนะครับเวลามีตรุษจีนอะไรทีเนี่ยเราก็จะมีการไหว้อากงอาม่าบรรพบุรุษแล้วก็มีการจุดประทัดใช่ไหมครับถ้าจุดประทัดปุ๊บนะหางจุดตูดแล้ววิ่งหายไปเลยทั้งพ่อทั้งลูกครับคือไม่ได้วิ่งไปหลบอย่างเดียวคือบางทีเนี่ยเราไม่รู้เลยมันหายไปไหนเพราะมันไปอุดอยู่ในซอกในอะไรคือมันกลัวเสียงอะไรดังๆมากครับสองตัวเนี้ย
Le principe des PZK, c'est d'être à l'aise et cool.
โถพี่โบคะอย่าว่าแต่สตังค์เลยค่ะ น้องหมาบ้านไหนได้ยินเสียงประทัดแล้วเนี่ยก็ต้องกลัวกันทั้งนั้นละค่ะ หนูยังกลัวเลย ว่าแต่เรื่องของอาหารจานโปรดของน้องหมาล่ะคะ อยากรู้จังเลยว่าน้องหมาบ้านเนี้ยเขาชอบกินอะไรกัน
Voir que les bons côtés si t'es le genre de mec
หมาผมเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยเป็นสุนัขที่ชอบกินผักครับเวลาที่พี่เลี้ยงผมเนี่ย แกะถั่วงอกหรือเด็ดหัวถั่วงอกเนี่ยมันจะชอบมานั่งอยู่ข้างๆแล้วก็แบบพี่เขาก็จะคอยป้อนป้อนคือผมยังไม่กินถั่วงอกเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ชอบกินถั่วงอกครับแล้วก็ซื้อข้าวมันไก่มาให้กินบ้างนะครับผมมีการซื้อไอติมเป็นแท่งมาให้กินบ้างนะครับผมอาหารหลักจริงๆจะเป็นอาหารเม็ดนะครับแต่ว่าพวกนั้นก็เป็นเหมือนกับ เป็นโบนัสให้กับมันไปครับสตังเนี่ยจะเป็นหมาที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าใจจริงๆเนี่ยเขา ค่อนข้างที่จะไม่ใช่นักเลงหรอกพอจะลุยกันจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ไปนะครับในหมู่บ้านผมก็จะมีหลายๆหลังที่เขาเลี้ยงสุนัขเหมือนกันนะครับเวลาไอ้พวกผมแล้วก็ตัวมันเนี่ยเดินผ่านบ้านไหนที่แบบ สุนัขอยู่เยอะๆแล้วก็ชอบเห่าเนี่ยมันจะชอบวิ่งไปแบบสมมตินี่เป็นรั้วครับวิ่งไปอยู่ข้างๆรั้วแล้วก็แบบ แล้วพอบ้านนั้นเห่าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีความสุขมากมันก็จะแบบมันก็ไม่เห่ากลับนะพอเขาเห่าแบบทนไม่ไหวมันก็จะวิ่งหนีเดินออกไปคือมันเป็นอย่างเงี้ยนิสัยมันเป็นอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันพอเขาจะมาจริงๆมันก็วิ่งหนีแต่เปิดเป็นตัวเปิดตลอดครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยไปไหนไกลครับก็ ผมว่าไม่เคยออกไปพ้นรังสิตหรอกนะครับตัวนี้น่าจะยังอยู่ในบริเวณหมู่บ้านผมนี่แหละแต่ว่าเจ้าตัวพ่อมันนี่แหละจำได้ดูทีวีดูหนังอะไรเงี้ยสุนัขพอวิ่งไปเจอน้ำมันวิ่งแบบโดดโดดโดดแล้วตัวปะทะน้ำปั้งเราเห็นภาพแล้วก็ หมาเราต้องเท่และฉลาดแบบนี้ผมก็พาไปเลยครับไปถึงปรากฏกลัวน้ำครับผมวิ่งวิ่งไปเจอน้ำทะเลพัดปุ๊บวิ่งหนีครับผมบอกไอ้บ้าเอ้ยพามาถึงทะเลแล้วมันก็ต้องพาลงผมก็เลยต้องแบบอุ้มครับเริ่มต้นจากการอุ้มแล้วเอาไปโยนทะเลก่อนพอมันเริ่มชินกับน้ำมันก็เริ่มเล่นอะไรของมัน
À longueur de journée, on parle de meufs et de cash. La variété trop vénère, on squatte la
ผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ผูกพันกับสุนัขมาตั้งแต่เด็กนะครับคือมันเหมือนสมาชิกในครอบครัวผมนะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงโกลเด้นมาเนี่ยผมประทับใจอยู่อย่างก็คือเวลาผมไปวิ่งไหนหรือออกกำลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะสังเกตว่าหมาของผมเนี่ยมันจะวิ่งอยู่รอบตัวผมอยู่ตลอดนะครับคือไม่ได้มีหมาอะไรจะมากัดผมนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ มันคอยมองผมอะเวลาผมวิ่งไปไหนไกลๆถึงมันวิ่งไปเล่นกับหมาตัวอื่นนะสักพักมันเล่นเสร็จมันก็จะหยุดแล้วหันมามองผมอะมันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าแสดงว่ามันก็แบบมันก็เป็นห่วงเราเหมือนกันนะแบบอยู่ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าสบายใจครับก็ชอบครับก็รู้สึกว่า ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงก็ตามที่ผมบอกไปเนี่ยครับรู้สึกว่าพออยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกมีความสุขนะครับ
จริงค่ะข้อนี้ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าได้อยู่กับน้องหมาที่เรารักแล้ว แน่นอนว่าต้องมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ confirm